ครับก่อนอื่นก็มาลับทังสเตนกันก่อนนะครับ ครับ นี่นะครับก็จะมี สว่านจะเป็นสว่านแบตหรือว่าสว่านไฟฟ้าก็ได้ครับแล้วก็ลูกหมูครับ ครับ จะใช้ใบกระดาษทรายก็ได้นะครับ เป็นใบกระดาษทรายเก่านะครับเพราะว่ามันจะทำให้ มีความมันเงาเงากว่ากันนะครับอันนี้ก็ใช้ได้ครับ ทังสเตนหนึ่งแท่งนะครับก็จะ แบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับ จะได้สี่หัวนะครับ เอาไปตัดเอา